โหตีแทบตายไปแล้วสองมิล ตีขาแทบตายไหลไปอยู่เยอะสิบเซนเนี่ย
ขวัญเอาไหวอยู่แล้ว
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก อย่าพ่นมานะ โทรศัพท์โดนน้ำนะ
อ้าวไอโฟนกันน้ำไม่ใช่หรอ
ใครของขวัญลื่นเหรอ
ระวังคางกระทบ
ไอ้บอยโดดบอยโดดโดดหนึ่งสองสาม